คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลบวกค้าง ตั้งอยู่เลขที่ สาม หมู่ที่ หก ตำบลบวกค้าง อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ ประกอบด้วยคณะทำงานทั้งหมด เก้า คน ได้แก่ หัวหน้าคณะทำงาน นางกรกนกยอดคำลือ และคณะทำงานอีก แปด คน ได้แก่ นางปวงเพชรเสาคำเขต นางน้ำฝนแสงมูล นางวรรณพรมองมูล นางอัมไพรใจปัญญา นางวันเพ็ญสาคำ นางจิตตนา มูลงาม นางวาสนา หน่อแก้ว และนางเครือวันชมพูแก้ว โดยมีหน้าที่ตรวจสอบความถูกต้องของโครงการที่สมาชิกยื่นขอกู้ยืมเงิน ประชาสัมพันธ์และให้คำแนะนำแก่สมาชิก ส่งเสริมและสนับสนุนการดำเนินงานของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี และรายงานผลการดำเนินงาน ปัญหาอุปสรรคให้แก่คณะอนุกรรมการกลั่นกรองและติดตามการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอทราบ มีการจัดเก็บฐานข้อมูลอาสาสมัครผู้ประสานงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี โครงการที่ได้รับการสนับสนุนเงินกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ข้อมูลสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ทั้งประเภทบุคคลและองค์กรอย่างเป็นระบบ คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลบวกค้าง ได้กำหนดแผนการดำเนินงานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไว้ ห้า กิจกรรม ดังนี้ หนึ่ง การประชุมคณะทำงานขับเคลื่อนจำนวน สี่ ครั้ง ดำเนินการไตรมาสละ หนึ่ง ครั้ง ซึ่งดำเนินการไปแล้ว สาม ครั้ง คงเหลือ หนึ่ง ครั้ง สอง การประชาสัมพันธ์การรับสมัครสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ประเภทบุคคลธรรมดา และประเภทองค์กรสตรี ผ่านในการประชุมหมู่บ้าน หอกระจายข่าว และช่องทางการสื่อสารทุกประเภทในหมู่บ้าน สาม ติดตามสมาชิกที่กู้ยืมเงินทุนหมุนเวียน โดยมีการเข้าพบปะพูดคุยให้คำแนะนำเป็นประจำ สี่ ประชาสัมพันธ์ การปรับโครงสร้างหนี้ให้แก่กลุ่มลูกหนี้ค้างชำระ ห้า การดำเนินโครงการแก้ไขปัญหาความยากจน ตามที่ได้รับเงินอุดหนุน ดำเนินการเสร็จแล้วเมื่อวันที่ สิบ มีนาคมที่ผ่านมา การบริหารจัดการหนี้ในระดับตำบล ตำบลบวกค้าง มีโครงการที่ขอรับเงินสนับสนุน ประเภทเงินทุนหมุนเวียน ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน หก โครงการ รวมเป็นเงินทั้งสิ้น เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ทั้งนี้เป็นโครงการที่ชำระเงินครบแล้วจำนวน ห้า โครงการ ได้แก่ โครงการค้าขายหมู่ เจ็ด โครงการกลุ่มทอผ้าคนยอง โครงการค้าขายหมู่ ห้า โครงการกลุ่มเกษตรอินทรีย์พัฒนา โครงการจิ้นส้มหมูคนยอง และปัจจุบันคงเหลือหนึ่งโครงการ ได้แก่ โครงการจิ้นส้มหมูคนยอง โดยยื่นกู้รอบที่สอง เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งได้รับการอนุมัติเงินจำนวน แปดหมื่น บาท ชำระงวดแรกในเดือนสิงหาคม สองพั พันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งที่ผ่านมาสมาชิกที่กู้เงินในตำบลบวกค้าง ไม่มีหนี้เกินกำหนดชำระ เนื่องจากคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลบวกค้าง มีการบริหารจัดการหนี้ที่ดี สำหรับการส่งเสริมสนับสนุน เสริมสร้างอาชีพและรายได้แก่สมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนั้น คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลบวกค้าง ได้สนับสนุนให้กลุ่มอาชีพจิ้นส้มหมูคนยอง ยื่นขอรับเงินสนับสนุน เงินทุนหมุนเวียนจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อนำไปต่อยอดในการประกอบอาชีพ จนได้รับอนุมัติเงินจำนวน แปดหมื่น บาท และแนะนำให้กลุ่มจิ้นส้มหมูคนยอง นำผลิตภัณฑ์ไปขึ้นทะเบียน โอท็อป กับสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอสันกำแพง เพื่อยกระดับมาตรฐานผลิตภัณฑ์ นอกจากนี้ยังแนะนำให้นำสินค้าไปจำหน่ายที่ตลาดประชารัฐ งานของดีอำเภอสันกำแพง กิจกรรมอำเภอยิ้มเคลื่อนที่ กิจกรรมจังหวัดเคลื่อนที่ เพื่อเพิ่มช่องทางการตลาดให้กับกลุ่ม และเพิ่มการตลาดออนไลน์ เช่น Facebook ไลน์ เพื่อให้มีช่องทางการจำหน่ายที่หลากหลายเพิ่มมากขึ้น การพัฒนาศักยภาพสตรีและองค์กรสตรี ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คณะกรรมการพัฒนาสตรีตำบลบวกค้าง ร่วมกับคณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอสันกำแพง ขอรับเงินสนับสนุน ประเภทเงินอุดหนุน จำนวน สี่หมื่นสองพันสี่ร้อย บาท เพื่อดำเนินโครงการแก้ไขปัญหาความเหลื่อมล้ำ และขจัดความยากจน พร้อมจัดกิจกรรมวันสตรีสากล เป็นการรวมพลังสตรี ร่วมกันเดินรณรงค์ ลดการเผา หยุดความรุนแรงกับสตรีและเด็ก รวมไปถึงการส่งเสริมการใช้และสวมใส่ผ้าไทยตามนโยบายส่งเสริมผ้าไทยของกรมการพัฒนาชุมชน นอกจากนี้ยังได้เข้ารับการอบรม โครงการเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี แก่กลไกการขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจในการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีในพื้นที่การรับสมัครสมาชิก ปัจจุบัน ตำบลบวกค้าง มีสตรีที่มีอายุตั้งแต่ สิบห้า ปีขึ้นไป จำนวน สี่พันห้าสิบเก้า คน โดยใช้ข้อมูลทะเบียนราษฎร์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยสมัครเป็นสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ประเภทบุคคลธรรมดา จำนวน สองพันสามร้อยห้าสิบแปด คน คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบเอ็ดจุดสามสาม ประเภทองค์กรสตรี จำนวน สิบสี่ องค์กร คิดเป็นร้อยละร้อยของสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี มีการรับสมัครสมาชิก โดยการประชาสัมพันธ์ ทางการประชุมหมู่บ้าน และผ่านช่องทางการสื่อสารต่างๆ อย่างต่อเนื่องการปฏิบัติงานตามบทบาทหน้าที่คณะทำงานขับเคลื่อน คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลบวกค้าง มีการบริหารจัดการหนี้สามระดับดังนี้ หนึ่ง ก่อนการเป็นหนี้ เริ่มตั้งแต่กระบวนการจัดทำโครงการ ขอรับการสนับสนุน คือ สมาชิกร่วมกันจัดทำโครงการ กำหนดวงเงินกู้ กำหนดระยะเวลาส่งคืน มีภูมิลำเนาอยู่ในพื้นที่ เป็นสมาชิกกองทุน ไม่มีประวัติเสียทางด้านการเงิน โครงการที่เสนอ ผู้กู้ต้องมีความรู้หรือเคยทำ หนึ่งถึงความคุ้มค่าและประโยชน์ และความสามารถชำระคืนเงิน สอง ระหว่างเป็นหนี้ ติดตามผลการดำเนินงานตามโครงการ ว่าลูกหนี้นำเงินไปใช้ตามวัตถุประสงค์ของโครงการหรือไม่ รวมทั้งติดตามการชำระคืนเงินตามงวด ให้คำแนะนำและเป็นที่ปรึกษาของสมาชิก สาม ภายหลังเป็นหนี้ค้างชำระ มีการติดตามผลการดำเนินงาน โดยตรวจสอบโครงการที่มีหนี้ค้างชำระ จำนวนเงินที่ค้างชำระ แจ้งเตือนลูกหนี้ ผ่อนชำระ รับสภาพหนี้ และพักชำระหนี้ เทคนิคและวิธีการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีให้มีประสิทธิภาพ มีวิธีการดังนี้ หนึ่ง มีการติดตามสนับสนุนการดำเนินงานของสมาชิกเป็นประจำทุกเดือน สอง มีการติดตามสนับสนุนให้ความรู้ด้านการบริหารจัดการกลุ่มอาชีพ กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี การสนับสนุนการพัฒนาผลิตภัณฑ์ การสนับสนุนด้านการตลาด พร้อมทั้งประสานภาคีพัฒนาร่วมพัฒนาและสนับสนุนอาชีพ สาม คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลบัวค้าง มีการติดตามลูกหนี้ค้างชำระอย่างสม่ำเสมอ โดยการทำงานร่วมกับคณะอนุกรรมการ กลั่นกรองและติดตามการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี เจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนผู้รับผิดชอบประจำตำบล และอาสาสมัครกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี